มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาทิตย์ทรงกลดขณะทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่พญานาควันขึ้นเดือนหก ชาวบ้านเชื่อเป็นลางดี คอหวยไม่พลาด เล็งเลขหางประทัด ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวอำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากมีข่าวในพื้นที่ที่อำเภอทุ่งใหญ่หลายรายนะคะ เดินทางไปร่วมพิธีไหว้ครูสำนักสงฆ์คีรีวนาราม วัดป่าใหม่ ตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ โดยมีทีมงานรถแห่สมศักดิ์อิเล็กทรอนิกส์ทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ทำบุญในงานพิธีใหญ่ประจำปีในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหนึ่งค่ำเดือนหกตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเป็นเดือนที่คนไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเดือนเริ่มต้นฤดูฝน ถือเป็นฤดูแห่งการเพาะปลูกนะคะ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่จะนิยมทำพิธีบวงสรวงเทวดา เพื่อขอพรให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ให้ผลหมากรากไม้รวมถึงเกษตรกรรมต่างๆ มีความอุดมสมบูรณ์ บางส่วนนิยมจัดงานมงคลช่วงขึ้นเดือนหก เชื่อว่าชีวิตครอบครัวจะอุดมสมบูรณ์ค่ะ ในพิธีกรรมครั้งนี้มีลูกศิษย์ของคณะสำนักสงฆ์จำนวนมากร่วมพิธี มีการจัดวางบายสี สวยงาม รวมไปถึงของคาวหวาน และได้มีการทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่พญาอนันตนาคราช และแม่ย่าอุสาอนันตวดีเทวี อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ให้ชาวบ้านได้โชคได้ลาภมาหลายครั้งแล้วค่ะ บางส่วนถือโอกาสนี้ในการแก้บนกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่ได้ให้พรสำเร็จดังที่บนบานศาลกล่าวเอาไว้ มีการจุดประทัดกว่าหมื่นนัด เพื่อถวายเทวดาเป็นการฉลองที่ได้รับพรดังที่ปรารถนาค่ะ แต่ในช่วงที่ชาวบ้านจุดประทัดนะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดเหนือท้องฟ้าบริเวณที่ทำพิธี ทำเอาชาวบ้านโดยเฉพาะคอหวยมีความหวังค่ะ ต่างก็พากันไปส่องดูตัวเลขประทัดที่จุดถวายเทวดา ยิ่งเห็นเลขยิ่งพากันใจชื้นเข้าไปใหญ่ เนื่องจากเลขหางประทัดมีเลขห้าตัว เป็นเลขซ้ำกันสองตัวก็คือเจ็ดสี่แล้วก็ห้าเจ็ดสี่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ